สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer นะครับผม วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ จุดฟาร์มตรงไหนบ้างนะครับผม รายละเอียดจุดฟาร์มตรงไหนฟาร์มอะไรได้บ้างมีตรงไหนบ้างในแผนที่นะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ ในจุดฟาร์มเนี่ยจะ drop พวกอะไร หุ่นยนต์มีกี่ตัวในจุดฟาร์มนั้นครับผมมา เราไปดูกันเลยครับผมว่าจุดฟาร์มต่างๆมีที่ไหนบ้าง ไปครับผม โอเคตัวนี้เป็นสนามบินเรียกว่า Airport คุณผู้ชมนะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับผม B2 ระหว่าง B1 ครับ เป็นสนามบินที่ ใหญ่คนจะชอบมาฟาร์มกัน จะเป็นจุด Hight Loot ผู้ชมนะ เห็นไหมครับ พวกนี้จะ drop พวกเกี่ยวพวกปืนระเบิดครับอุปกรณ์ craft ระเบิด อุปกรณ์สร้างบ้านมีหมดนะผู้ชมมีทุกที่นะ ในนี้ครับมีของเหมือนไม่จุดศูนย์รวมผู้ชมค่ายทหาร ครับ จุดศูนย์รวมเลยนะ Airport อันนี้ ข้างหลังก็จะเป็นรถสร้างรถสามารถมาเก็บพวกเศษเหล็กได้ผู้ชม ส่วนโรงนอนเล็กๆครับผู้ชม3โรงตรงเนี้ย5โรงตรงนู้น3โรงเนี้ยเป็นพวก ที่เก็บพวกปืนนะเปิดตามกล่อง ผู้ชม นะครับแล้วก็ส่วนในโรงงานใหญ่ๆผู้ชม โรงงานใหญ่ก็จะเป็นประกอบไปด้วยพวกกุญแจ ของคราฟต่างๆนะกุญแจไว้ล็อกบ้านไอ้เพชรล็อกครับผม แล้วก็กล่อง lockpick ครับ bobby pin ส่วนในตู้นี้ผู้ชม เหล่านี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ซ่อมรถผู้ชมนะ แบตเตอรี่ถังน้ำมัน อยู่นี่ผู้ชม เข้าไปดูให้ นะครับผมแบตเตอรี่ไหมครับแบตเตอรี่ อยู่นี่ผู้ชมหมดเลยนะถังน้ำมันอาจจะมีอยู่ผู้ชม นะรถตำรวจในนี้ drop ด้วยผู้ชมเห็นไหมครับ โอเคเห็นไหมครับถังน้ำมันเห็นไหมผมมีหมดครับตรงนี้นะ airport ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็น drop ตรงนี้ผู้ชมนะ นี่ครับ ส่วนตามโรงนอน ผมให้ดูโรงนอน จะ drop ของพวกแล้วครับผู้ชม โรงนอน จะ drop พวกปืนกระสุนเสื้อผ้าทหารผู้ชม drop หมดนะครับ นะปืนนะครับผมปืน drop หมดครับผม M16 drop ตามนี้ผู้ชมนะ นะครับผู้ชม ครับอันนี้คือจะเป็น Airport ผู้ชมนะคือ Airport ก็ประกอบไปด้วยหุ่นยนต์ หลายๆตัวผู้ชมเราพยายามฟังดีๆนะจุดตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น boot camp ครับผู้ชม boot camp ที่อยู่บริเวณที่ฟาร์มจะเป็น ตรง B3 เห็นไหมครับผม B3 ตรงนี้นะ B3 ใน boot camp ก็จะมีพวกโรงนอน นะครับ3โรงแล้วก็ โรง ที่พักของทหารอีก4โรง แล้วก็ข้างหลังจะเป็นพวก อู่ซ่อมรถซ่อมอะไรอยู่ข้างหลังครับผู้ชม หุ่นยนต์ก็จะมี หุ่นยนต์ยิงรถผู้ชมนะ ครับเขาเจอรถ นะครับเขายิงรถอยู่เนี่ยหุ่นยนต์ก็แปลกยิงรถด้วย โอ้โห ผู้ชมครับพวกเนี้ยจะเป็นรถ drop นะครับทุกอู่ทุกรถทุกอย่าง drop นะผู้ชม ยิงจนพังจนได้ผมว่า ครับ ยิงพังจนได้หุ่นยนต์ นะครับตรงนี้จะ drop หมดเลยนะ ครับผมอันนี้เป็นเขาเรียก B3 รถพังแล้วผู้ชม เพลินนั่นแหละถึงว่ารถไม่มีเพราะยิงหุ่นยนต์ยิงนี่เอง นะครับมันถูกรถมันจะ spawn ใหม่ครับผู้ชมนะครับที่ฟาร์ม นี่คือ boot camp ผู้ชมนะส่วนใหญ่ก็จะมาฟาร์มกันตรงนี้หุ่นยนต์ก็จะมีไม่เยอะเท่า airport แต่ของก็จะดีพอๆกันเห็นผู้ชมไหมหุ่นยนต์มีมากี่ตัว1 2 3 3ตัวผู้ชม ใช่ไหม3ตัว มีแค่3ตัวผู้ชม นะครับตัวนี้จะเป็นพวก ค่ายทหารที่เอาไว้ฝึกซ้อมผู้ชมก็จะมีของเล็กน้อย มีในเต็นท์พวกนี้ผู้ชม เล็กน้อยครับชมนะเต็นท์พวกนี้ จะมีอยู่ไหมครับเสื้อ พวกนี้หมวกเล็กๆน้อยๆครับผู้ชม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟผู้ชมนะคือบ้านเรียกว่าสถานีรถไฟ เขาจะ drop ไปด้วยพวกอุปกรณ์ต่างๆนานาพวกล็อกบ้านปืนก็จะพอมี drop บ้างผู้ชมตามปะปายเล็กน้อยแต่จะไม่ drop เยอะ ส่วนใหญ่จะไม่ drop พวกอุปกรณ์งัดบ้านอุปกรณ์ซ่อมสร้างบ้านมากกว่า อย่างนี้ครับจะอยู่ตรงนี้ผู้ชมสถานีรถไฟนะ B3 ตรงนี้ ไหมครับผมรางรถไฟเขาเรียกว่าสถานีรถไฟรางรถไฟก็ได้เป็นเหมือนที่ขนของเสบียงสินค้าผู้ชมนะครับ ฟาร์มง่ายครับฟาร์มง่ายอยู่ นะครับจะมีพวกตึกนี้ให้ฟาร์มอยู่ครับ ตึกนี้จะมีพวกของแบบพวก pick lock ผู้ชมนะ pick lock พวกที่งัดบ้านอันนี้จะเป็น นี่ครับซ่อมรถอยู่นี้ก็มี ทุกที่ผู้ชมนะครับ มีทุกที่ เห็นไหมครับผมแบต กล่องซ่อมรถก็แล้วแต่ครับผู้ชมนี่ครับน้ำมันก็มีผู้ชมนะบางคนถามว่าเฮ้ยพี่แบต drop จากตรงไหนครับนี่ครับในห้องพวกนี้ในบ้านแบบนี้นะ เนี่ยเรียกอู่ซ่อมรถผู้ชม อันนี้ก็มีพวกของพวกเป็น นะครับของซ่อมกล่องซ่อม นะครับผมที่ครับของก็มีนะครับพวกในค่ายนะ เอาง่ายๆครับในค่ายที่อยู่ยนเฝ้าก็จะของดีหมดผู้ชม เนาะ นี่เป็นที่ฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มสถานีรถไฟหรือรางรถไฟแล้วเราเรียกกันได้มีหุ่นยนต์มีเยอะครับเยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 ตัวผู้ชม5ตัวนะแต่อันนี้คือก็จะฟาร์มง่ายหน่อยเพราะสิ่งกีดขวางมันเยอะ แต่ทหาร แต่พวกอุปกรณ์ทหารก็จะมีแบบไม่ค่อยเยอะมากปืนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าเหมือนพวก Airport กับ Boot Camp ครับผู้ชม ตรงนี้เขาจะเรียกว่าโรงงานผู้ชมนะ Factory หรือผมจะชอบไปฟาร์มพวกเกี่ยวกับที่งัดบ้านไขควงผู้ชมแถวนี้เลยนะ จะมีเยอะมาก ผมบอกเลย แล้วก็พวกเพจล็อกอุปกรณ์ที่งัดแงะครับเยอะแยะครับนี่ครับโรงตรงนี้เต็มเลย จะฟาร์มง่ายมากวิ่งเข้าแล้วง่ายมากใช่ไหม นะครับที่แอบเยอะอยู่นะเห็นไหมครับผู้ชม ที่แอบเยอะอยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกโรงนอนเล็กๆและเก็บของผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมก็จะมีของทหารของเต็มเลยผู้ชม ปืนก็อาจจะมีน้อยแต่อาจจะไม่เยอะครับผู้ชมแต่ส่วนมากจะเป็นพวกของที่เกี่ยวไว้ สร้างบ้านมากกว่า ค้อนขวาน นี่หมดผู้ชมเลื่อยนะครับข้างบนก็มีนะ เห็นไหมครับผมทางเดินตามทางเดินก็มีนะ เห็นไหมครับ นี่หมดเลย เห็นไหมข้างบนนี้ยิ่งมีของดีผู้ชมขึ้นมาเนี่ยของดีอยู่นะ แต่ต้องระวังหุ่นยนต์ยิงผู้ชมระวังนะนี่ครับพลิกล็อกของทุกอย่างผู้ชมมีหมด ตามถังนี้มีผู้ชมนะเห็นไหมครับมีหมดนะ ต้องเดินดูดีชมนะเดินดูดี นี่ครับมีหมด แต่พวกนี้ครับ ขึ้นมาก็ได้นะแต่จะไม่ค่อยมีอะไรมันไม่มีอะไรดีกว่าขึ้นมาก็ได้ ขึ้นมาเดินเล่นดูบรรยากาศเลยผู้ชม ครับจะ drop ตรงนี้ก็จะ drop นะ ครับก็จะมีของอยู่นะเห็นไหมฮะ จะของแต่จะมีพวกเสื้อผ้ามากกว่าผู้ชมนะครับ เห็นไหมกระสุนลูกซองเห็นไหมครับผมมีหมด อันนี้ก็จะเป็นที่ drop พวกไขควงอยู่ในนี้นะ นะครับพวกไขควงพวกกล่อง lockpick อยู่ตามตึกพวกนี้ครับผู้ชม มันจะมีตู้งัดอยู่ตู้หนึ่งไว้ให้งัดนะห้องงัด เดี๋ยวหาห้องงัดผู้ชมดูก่อนห้องงัดนะผู้ชม นี่ห้องงัดอยู่นี่นะเห็นไหมครับห้องงัด นะครับผมห้องงัดก็อยู่นี่มีนะ นะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าโรงงาน Factory นะผู้ชมนะอยู่ B1 นะผู้ชม B1 นะ โอเคครับ ที่ตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็นโรงงานปลาซาดีนแล้วกัน โรงงานปลาแล้วกันเป็นแบบว่าที่ฟาร์ม พวก ปลาซาดีนวิตามินดีผู้ชมจะอยู่เยอะมากเนี่ยตามกล่องพวกนี้ผู้ชม ให้ดูนะผู้ชม นี่ครับตามกล่อง นี่เลยตามกล่องนี่เลย นี่ครับเห็นไหมครับ ตามกล่องนี่นะ จะได้เป็นวิตามินดีเยอะมากนะที่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้ครับผม A1 ตรงนี้นะ เป็นจุดฟาร์ม นี่ครับวิตามินดีได้ตรงนี้เจ๋งตรงนี้เลยแต่อย่ากินเยอะผู้ชมโซเดียมมันเยอะครับอาหารกระป๋องอันนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันผู้ชมปั๊มน้ำมันเห็นไหมครับปั๊มน้ำมันแต่อันนี้คือต้อง เดินไป เติมนะผู้ชมนะเดินไปเติมนะขับรถไปเติมไม่ได้นะผู้ชม ครับตอนนี้จะมีพวกปลาซาดีนครับเยอะแยะหมดเลย ฟาร์มเสื้อผ้าฟาร์ม อุปกรณ์สร้างบ้านอุปกรณ์ไขงัดบ้านมีหมดครับผมซ่อมบ้านก็มีนะ มีหมดครับทุกอย่าง นะครับอันนี้เป็นโรงเล็กๆโรงอาหารเล็กๆอยากจะฟาร์มพวกอาหารมาทำกับข้าวมากกว่าวัตถุดิบตรงนี้ผู้ชมในนี้ก็จะมีเยอะมากเลยนะ รถ drop ในนี้ก็อาจจะ มีครับอาจจะมีนะแต่ผมไม่แน่ใจอาจจะมีอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเห็นกระบะแล้วเห็นไหม คุณผู้ชมเห็นไหมนี่กระบะคันเด็กเห็นไหมครับผม อันนี้ก็จะฟาร์มมิวที่แต่ในนี้ไม่มีหุ่นยนต์ชมนะ ไม่มีหุ่นยนต์ ไม่มีหุ่นยนต์ครับผมไม่มีหุ่นยนต์นะ อันนี้เขาจะเรียกว่าโรงโม่หิน หรือแหล่งอุตสาหกรรมผู้ชมนะโรงโม่หินขนาดใหญ่ผู้ชมอันนี้จะเอาไว้ฟาร์มเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สร้างบ้าน ซ่อมบ้านผู้ชมนะในนี้เต็มเลยเสื้อผ้าผมบอกเลย ฟาร์มนี้เลยครับผู้ชมรถก็มี drop อยู่ครับต้องรอดูเอานะ ลองดูเอาว่ามีรถ drop เปล่าตรงนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์เห็นไหมครับอูนะครับอู่ซ่อมรถ เห็นไหมถังน้ำมัน นะครับผมเต็มเลยไหมครับ จะอยู่ตรงนี้นะผู้ชมนะ นะครับนี่นะ A3 เป็นโรงโม่หินผู้ชมนะ หรือว่าอะไรใครก็เรียกว่าเหมืองแร่ท่านผู้ชมแล้วแต่เราจะเรียกกันเลย ส่วนใหญ่จะมี drop รถหมดผู้ชมนะทุกที่ ต้องลองดูตามเมืองใหญ่ๆตามเมืองเล็กๆก็จะมี drop หมดนะผู้ชม ต้องลองสังเกตดูนะผู้ชมนะเหล็ก ที่งัดบ้านพลิกล็อกเนี่ยแต่นี่ข้อดีอย่างเลยจ้ะครับไม่มีหุ่นยนต์ครับ แต่บอกเลยซอมบี้เยอะมาก ซอมบี้นี้เยอะมากครับผมเพราะมันไม่มีหุ่นยนต์ไง นี่ครับนี่นะ ครับผมอันนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามของเขาผู้ชมนะฝั่งตรงข้ามของข้างบนนะผู้ชมนะเป็นเมืองแรกเหมือนกันแต่เป็นอันเล็กครับผู้ชม เมืองหินเล็กครับ ก็จะมีของบ้างปะปลายครับผู้ชม รถ drop ก็จะมีบ้างรถ drop จะ drop ตามนี้ผู้ชมเนี่ย drop ตามพวกนี้ในโรงนี้เลย ถ้าเจอนะ เสื้อผ้าเหล็กเหล็กครับผมฟาร์มในนี้หมดเลยชม นะครับเสื้อผ้าฟาร์มนี้ได้เลยนะ ครับผมแต่อันนี้จะน้อยกว่าเมื่อกี้ผู้ชมจะไม่มีอู่ซ่อมรถนะอันนี้นะจะเป็นพวก ฟาร์มธรรมดาผู้ชม เห็นไหมครับ สบายสบาย นะผู้ชมเห็นไหม ฟาร์มง่ายๆผีไม่ไอ้ซอมบี้มีไอ้หุ่นยนต์ไม่มีผู้ชม ฟาร์มได้เลยสบายง่ายๆเนาะ นี่เกี่ยวพวกฟาร์มอุปกรณ์สร้างบ้าน แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดฟาร์มอีกอย่างหนึ่งชมนะฟาร์มตามเมืองตามบ้านแต่ฟาร์มก็ระวังด้วยชมนะฟาร์มดีๆเรามีอีเวนต์ยิงตรงนี้ผู้ชมนะตรง A2 มุมล่างผู้ชมนะ จะมีพวกของใช้เยอะมาก ไขควงเยอะมากเลยเนี่ยผู้ชมแล้วก็รถจะ drop อย่างนี้ก็เยอะเหมือนกันครับผู้ชม นะครับ ตรงนู้นจะเป็นค่ายทหารเล็กๆครับผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ผมบอกกันนะ มีหุ่นยนต์ใช่ไหมมีหุ่นยนต์นะผู้ชม นะหุ่นยนต์มีนะนี่หุ่นยนต์มีนะ นี่ครับตรงนี้มีหุ่นยนต์ผู้ชมนะ ครับเข้าค่ายมาหุ่นยนต์ในนี้มีก็จะเป็นพวกของเกี่ยวกับ ซ่อมบ้าน สร้างบ้านงัดบ้าน อุปกรณ์ทางทหารก็จะมีบ้างครับเสื้อผ้าทหาร night vision ก็จะพอมีบ้างครับผู้ชม นี่นะครับผมปืนก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีในนี้นะจะน้อยครับน้อยน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของสร้างบ้านงัดบ้านมากกว่าอันนี้ฟาร์มง่ายฟาร์มง่ายที่แอบเยอะครับหุ่นยนต์มีไม่กี่ตัวครับผู้ชมนะครับ มี3ตัวครับแอบเยอะมากง่ายมากฟาร์มง่ายมากตรงนี้ นะครับผม นี่นะ นี่ครับ จุดซุ่มยิงก็มีด้วยผู้ชมฟาร์มก็ระวังระวังด้วยนะ แต่รถ drop ผมบอกเลยว่าในเมืองนั้นมีครับ ในเมืองนี้มีรถ drop นะ ต้องลองดูครับผู้ชม อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบฟาร์มมากครับผู้ชม เป็นเรือดำน้ำ หรือฐานทัพ ทางน้ำครับผู้ชม เขาเรียกว่าท่าเรือผู้ชมง่ายๆท่าเรือหรือจะเป็นพวกเกี่ยวกับนาวีก็ได้ผม นี่ครับผมตรงนี้นะ A4 มุมล่างเลย นะครับผมโอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยของดีมาก ข้างบนก็มีผู้ชมเห็นไหมครับ ใหญ่กว่า AirPods นะผู้ชมเห็นไหม ข้างบนก็มีค่ายผู้ชมเห็นไหมครับลงนอนนะ มีข้างบนครับผู้ชมนะเห็นไหมครับ นี่ครับเยอะแยะหมดผู้ชมแต่บอกเลยนะเข้ายากเหมือนกันไม่ได้ง่ายๆนะแต่แอบจุดแอบมาเยอะผู้ชม เห็นไหมครับนี่มีตรงนี้ ตรงนี้ เต็มเลยผู้ชมเป็นท่าเรือผู้ชมนะ นี่ครับเดี๋ยวลองพาไปดูอุโมงค์ครับผู้ชม ทางเข้าจะมีตรงนี้ผู้ชมนะ อุโมงค์ นี่ครับทางเข้าที่หนึ่งเห็นไหมครับ นี่ที่หนึ่งลองเข้าไปดูผู้ชม เนี่ยพาเข้าอุโมงค์ชมครับอุโมงค์ จุดฟาร์มจุดทางขึ้นมีผู้ชมตามตู้นี้มีของหมดเลยนะ ครับตู้เปิดเนี่ยหุ่นยนต์ก็จะมีเยอะผู้ชม ในนี้ก็จะมีห้องปืนอยู่ครับห้องปืน ห้องงัดของแต่ก่อนจะเข้าไปก็ต้องดีๆผู้ชมนะ บอกเลยห้องนี้ นะครับ นะผู้ชม หุ่นยนต์เต็มเลย หุ่นยนต์เต็มเลยผู้ชมนี่ครับ เห็นไหมครับ แต่อันนี้ก็ไม่มีรถ drop ผู้ชมนะไม่มีนะไม่มีรถ drop นะ เราจะมาทางน้ำได้ผู้ชมว่ายน้ำเข้ามาก็ได้นะ แล้วมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ผู้ชมนะง่ายๆนะแล้วแต่ trick แต่ละคนในการฟาร์มผู้ชม บอกเลยของนี้เข้ามาได้อิ่มครับอิ่ม อันนี้จะเป็นห้องปืนห้องเสื้อผ้าผู้ชมนะชุดเกราะอยู่นี่หมดเลยผู้ชมนะห้องนี้ นี่ครับผมบอกเลยห้องนี้ เป็นห้องที่ดีมาก ชุดเกราะอะไรเต็มหมดผู้ชมนี่ครับเห็นไหมชุดพรางมีผู้ชมเห็นไหม เนี่ยครับบอกเลยเต็มของดีหมดผู้ชมเห็นไหมครับงัดเพลินเลยเข้ามานี่ได้ผู้ชม เพลินเลย วิธีเข้ามาก็แล้วแต่เรานะผู้ชมนะจะเข้ามาทาง บกก็ได้หรือทางน้ำก็ได้ผู้ชม ผมบอกแนะนำเลยนะ เข้าทางน้ำดีสุดครับผู้ชมแต่ทางน้ำคือจะแบกของได้ลำบากครับเห็นไหมครับทางน้ำ เราต้องไปเข้าตัวเปล่ากระเป๋าใหญ่ๆใบเดียวผู้ชมเข้าไปเลยเพราะอย่าห้ามน้ำหนักเกิน20โลมันจมครับแล้วเข้าทางท่อก็ได้ผู้ชมนี่ข้างบนก็ได้ ครับผมข้างบนก็ได้แล้วแต่เรา นะครับมี3ท่อผู้ชมไหม4ท่อนะครับผมแล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่สะดวกครับอันนี้จะเป็นเรียกว่าค่าย ติดทะเลหรือว่านาวีท่าเรือแล้วแต่เราเรียกครับผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มใหญ่มาก ของดีมากผมบอกเลยเจอเขามากเล่นเสียงครับผู้ชมเล่นเสียงหน่อยมาก <laughs> อันนี้จะเป็นอีกที่นึงผู้ชมนะคนนี้เขาเรียก airport ข้างบนผู้ชม สนามบินอันใหญ่ผู้ชมเป็นโรงจอดเครื่องบินลานจอดเครื่องบินครับ หมดเลยตรงนี้ ของเยอะกับ airport เยอะครับของเยอะกับบีตรงนี้เยอะใช่ไหมแต่บอกเลยฟาร์มยากมากครับ หุ่นยนต์มีที่หย่อมยากครับผู้ชม แล้วก็ผีระเบิดก็เยอะมากครับ ตอนนี้คือในมาข้างนอกใช่ไหมนะในข้างนอกนะข้างนอกจะเหมือนกับ airport เล็กๆครับผู้ชมมีโรงนอน4อัน นะครับผมมีโรงงานใหญ่ อันหนึ่งเนาะ แล้วก็มีบังเกอร์ปืนนะครับผู้ชม นี่ครับจุดสำคัญใช่ไหมเขาอยู่ในนี้ครับผู้ชม นี่ครับเราจะเข้าไปนี้ผู้ชม เข้า2ทางใช่ไหมเปิดประตูตรงนี้ หรือจะเข้าประตูเล็กตรงนี้ก็ได้ครับพอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยครับเห็นไหมครับผม เปิดประตูนะโอ้โหเป็นที่จอดเครื่องบินผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นไปด้วยของฟาร์มเยอะแยะเลยนะครับกล่องฟาร์มแต่บอกก่อนนะ ผีระเบิดก็เยอะ เครื่องหุ่นยนต์ก็เยอะครับผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างในนี้นะ มันจะทะลุถึงกันหมดผู้ชมนะ ทะลุถึงกันหมดเลย เห็นไหมครับในนี้ ทะลุถึงกันหมดเลย แนะนำคนฟาร์มคนไปเป็นปาร์ตี้ผู้ชมคนเดียวก็ได้คนเดียวก็ได้พยายามมีปืนด้วยนะในห้องครับผม นี่ครับในห้องเล็กๆเราดูได้หมดเลยนะ ค่อยๆฟาร์มชมค่อยๆฟาร์มไม่ต้องรีบ ฟังเสียงผีระเบิดฟังเสียงเท้าคน พอฟาร์มเสร็จ craft กล่องเข้าไปฟาร์มด้วยผู้ชม นี่เห็นไหมตู้เตอร์หมดแล้วผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับผมมีหมดทุกที่เลยใต้ดินก็มี ค่อยๆฟาร์มค่อยๆลองดูผู้ชมนะในนี้ผมบอกเลย ระเบิดเยอะมากอุปกรณ์ระเบิดเยอะมาก เข้าไปฟาร์มนี่อิ่มเลยผู้ชม แนะนำเข้าเป็นปาร์ตี้ผู้ชมนะแนะนำเลยให้เข้าเป็นปาร์ตี้ผู้ชม คนเดียวของเก็บไม่พอผู้ชม ครับ ได้ก็ไม่คุ้มผู้ชมเดี๋ยวไหนจะโดนผีระเบิดอีกนะครับผู้ชมนี่นะข้างบนนี้ก็มีครับผมเป็นหอคอยสั่งการ นะครับยนต์จะมีหน่อยนึงนะ ครับ ฟาร์มง่ายๆจะไม่ยากอะไร ครับผู้ชม หุ่นยนต์ตัวเดียว ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Airport ใหญ่ครับ D4 นะครับผู้ชมนะในสนามบินลงจอดเครื่องบินชมนะ นี่ครับผม เข้าได้หลายทางเลยผู้ชมนะ นี่ครับ ที่ต่อมาก็เป็นคุกครับผมคุกนะเป็นคุกที่ฟาร์มแบบ ไม่ค่อยยากแล้วก็ไม่ค่อยง่ายผู้ชมแต่ว่ามันฟาร์มมันอยู่เพราะเป็นหิมะ มันไม่ร้อนเขาไม่ร้อน โอเคคุกเขาอยู่ตรงนี้ผู้ชมนะเห็นไหมครับผม ตรง C2 ผู้ชมนะตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ฟาร์มคุกนะผู้ชม ในส่วนคุกเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เป็นพวกอุปกรณ์ ทหารก็มีนะผู้ชมนะทหารก็มีแต่ไม่ได้เยอะมากครับ เห็นไหมครับผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกของซ่อมปืน ฟาร์มได้เรื่อยๆผู้ชมอุปกรณ์งัดแงะ ซ่อมเยอะแยะครับมันเหลือๆครับผม เนี่ยหุ่นยนต์มีประมาณ2ตัวครับผู้ชม 2-3 ตัว นะครับมี2ตัวในข้างใน ข้างนอกมีตัวนะผู้ชมนะเห็นไหมครับ แต่เขาจะมีชั้นใต้ดินคุณผู้ชมชั้นใต้ดินนะ ลายฟาร์ม นะครับมีชั้นใต้ดินอยู่ นี่ผมชั้นใต้ดินของเขา นะครับชั้นใต้ดินมีหน่อยนึง นะครับชั้นใต้ดิน มีอยู่หน่อยนึงครับ ก็พอฟาร์มได้อยู่ผู้ชม ไม่เยอะแยะอะไรก็แต่พอว่าได้ของง่ายๆชมไม่ต้องฟาร์มยากๆเหมือนพวกตามบังเกอร์โซนต่างๆนะครับผมสามารถมาฟาร์มได้ drop พวกของต่างๆของซ่อมรถก็มีผู้ชมซ่อมรถก็มีนะนี่ทำรถในนี้ครับผู้ชม ของซ่อมรถ นี่ครับเห็นไหมครับรถก็มี drop ด้วยผู้ชมเห็นไหม รถ drop ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมครับ น้ำมันก็มี แบตเตอรี่ก็มีผมครับมีทุกอย่างนะรถมีครับมีประจงประแจครับผม ตามคุกนะจะมีอู่ทุกอู่ครับ นะครับผมอู่รถก็จะมีของ drop รถเห็นไหมครับ โอเคอันนี้เป็นพวกคุกนะครับผมนะ ตรงนี้จะเป็นคำว่าเรดิโอชมนะเรดิโอบนหิมะของจะฟาร์มง่ายอยู่เพราะไม่มีหุ่นยนต์ครับ แต่จะมีผีอ้วนผีใส่ชุดเกราะจะมีค่ายไว้ฟาร์มหน่อยๆหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับผู้ชม นะครับ C2 ตรงนี้นะ เห็นไหม C2 นะครับผมจะมีอะไรมีของฟาร์มก็เป็นพวก โรงอาหารและโรงอาหารในพวกของอาหารเล็กๆน้อยๆผู้ชมนะเล็กน้อยๆขวดนมขวดน้ำผู้ชมตรงนี้เห็นไหมครับอาหารเล็กน้อยแล้วก็ เป็นโรงนอน โรงหนึ่ง ไหมครับ แล้วก็เป็นพวกอู่รถครับนี่ครับรถ drop ก็โอกาส drop รถก็มีผู้ชมได้ไหมรถ drop ก็มีนะเหล็กเหล็กก็ฟาร์มผมผู้ชม เห็นไหมครับจะมีบ้านนะครับผมบ้านในฟาร์มนะครับประมาณเนี้ย เรดิโอจะไม่ค่อยมีเยอะ มีโรงอาหาร2โรงแล้วก็โรงนี้เป็นพวกเก็บของบ้านเก็บพวกฟาร์มพวกเข็มฟาร์มพวก lockpick ได้อยู่ผู้ชม ครับตามบ้านเล็กๆนี้ได้อยู่เนาะ นะครับ โรงไฟฟ้าเรดิโอ โอเคผู้ชมตรงนี้จะเป็นส่วนใหญ่ก็คนที่จะมาก็คือหนึ่งเลยนะหนีจากความวุ่นวายของหุ่นยนต์ครับผู้ชมมาฟาร์มบนนี้ได้ บนนี้คือไม่มีอะไรมากผู้ชมหนาวๆเย็นๆฟาร์มไม่ร้อนด้วยไม่ได้กลัวเป็น hyperthermia เดี๋ยวผู้ชม โอเคอันนี้เป็นตรง radio tower นะผู้ชมนะรถก็มี drop ครับ นี่ครับจุดรถ drop นะครับผม เนาะ แล้วก็ผมแนะนำอีกที่ผู้ชมนะเป็นเมืองใหญ่ผู้ชมนะเมือง C3 ข้างบนนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลผู้ชมโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลตรงนี้นะผู้ชม จะประกอบไปด้วยพวก ยาพวกเสื้อผ้าเยอะแยะหมดผู้ชมตรงนี้นะ แต่บอกเลยครับตรงนี้ถ้าจะเข้ามาผมบอกเลย แนะนำ ดูเรื่องสเปคคอมนิดนึง ถ้าสเปคคอมเราไม่ไหว ผมว่าอย่าเข้ามานะผู้ชมนะอย่าเข้ามาเลย นี่ครับเมืองใหญ่ตรงนี้ผมบอกเลย ของ drop เยอะมากเหล็ก Drop ดีมากแล้วมันจะมีโรงเรียนอยู่ที่นึงผู้ชมเดี๋ยวผมหาโรงเรียนให้ โรงเรียนจะมีเป็นสนามกีฬาเขาจะ drop เป็นพวก อุปกรณ์นี่คุณผู้ชมนี่ครับจะมีโรงงาน ซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ drop พวกอาหารชมนะไปหาฟาร์มเครื่องปรุงได้ผู้ชม ข้างๆก็จะ drop เป็นพวกอุปกรณ์รถเต็มเลยผู้ชม เห็นไหมรถซากรถพังเต็มเลย รถก็จะมี drop ผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยเยอะมาก43แต่คนไม่ค่อยมาฟาร์มเพราะอะไรผู้ชม เพราะมัน lag ครับถ้าสเปคไม่ถึง lag มากในนี้ผมบอกเลย ในนี้ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ นะครับสร้างบ้านซ่อมบ้านชมนะ รถก็จะ drop ตามนี้ผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูโรงเรียน โรงเรียนก็จะ drop เป็นพวกเหมือนมีสิ่งช่วยเหลือมีเครื่องมือทหารมีปืนด้วยนะผู้ชมนะ ผมพาดูโรงเรียนให้ผู้ชม ผู้ชมเห็นไหม ในโรงเรียนผู้ชมนะเป็นสนามกีฬาใช่ไหมครับอันนี้จะ drop เป็นพวก อุปกรณ์ทางทหารชมนะแต่ผมบอกเลยผีระเบิดเยอะมากในนี้บอกเลย เยอะจริงๆ ครับ อันนี้ก็จะ drop พวกอุปกรณ์ทหารกันนะแต่ระวังผีระเบิดด้วยผู้ชมผมบอกเลย ไม่แน่ drop กระสุน Barrett ผู้ชมนะ ระเบิดก็ drop คุณผู้ชมผมแนะนำคือระวังผีระเบิดเท่านั้นย้ำนะระวังผีระเบิดนะผู้ชมผมบอกเลยในนี้ ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ผู้ชม นี่ครับแล้วก็โรงเรียน ตึกโรงเรียนตรงนี้ครับตึกตามชั้นเรียนตรงนี้ครับนะครับผู้ชม จะมีของหมดเลยนะ นี่ครับนี่ครับเราลงไปใต้ดินผู้ชมจะมีลานจอดรถเยอะมาก นี่ครับ นี่เห็นไหม ลานจอดเยอะลานจอดรถเยอะมากอุปกรณ์เหล็กตอนนี้ครับลองดูเปิดตามนี่เลย นะครับเปิดเลย รถก็จะมีบางทีก็จะ drop บางทีจะเจอคนมาแอบนี่ผู้ชมต้องลองดูดีนะในนี้ก็จะเป็นพวก รถเยอะมากเห็นไหมครับผู้ชม เห็นไหม ลองดูครับลองดู เผื่อเจอสักคันหนึ่งผู้ชม มันจะได้มีขับคนกรณีคนที่หารถยากๆนะผู้ชมนะในนี้พอมาฟาร์มได้ เหล็กก็สามารถฟาร์มได้เยอะมากเลยผู้ชมในนี้ นี่ครับ นี่นะคอนโด ตึกคอนโด นี่ครับผู้ชม ในเมืองใหญ่ผมว่าน่ามาเล่นมากน่ามาฟาร์มมากผู้ชม นะครับ ขึ้นอยู่กับอัตราการ drop ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ผู้ชมนะว่าเขาตั้งของไว้ยังไงแต่รับรองครับถึงไม่ตั้งน้อยยังไงเหมือน Official ไงก็ drop ของเยอะดีครับในเมืองใหญ่ บอกเลย แต่คนฟาร์มน้อยครับผมฟาร์มน้อยอยู่สบายอยู่สงบครับใครคอมแรงๆอยู่นี้ได้นะ เงียบครับเงียบแต่บอกก่อนผีเยอะ ผีเยอะมาก ผีเยอะจริงๆในนี้ก็มีปั๊มน้ำมันด้วยนะ ปั๊มให้เติมนะน้ำมัน ที่ผมจะพาไปดูพวกตามบังเกอร์ชมนะบังเกอร์มีทุกที่ชมบังเกอร์นะ เอาไว้คลิปหน้าผมจะพาไปดูบังเกอร์นะผู้ชม ในคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ชมนะกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็กดได้ครับไม่เป็นไรกดสั่นกระดิ่งก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่อย่ากด unlike เลยชมนะ ขอกำลังใจมาหน่อยดีกว่าแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าผมจะเป็นตัวบังเกอร์นะว่าวิธี บังเกอร์เนี่ยวิธีเข้ายังไงแล้วห้องบังเกอร์ kill box มันจะมียังไงชมนะ มาขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ผู้ชมนะไว้ต่อใหม่คลิปหน้าผู้ชม See you again next game ครับผู้ชมนะแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ